อ่าโอเคนะครับทุกคนเราก็กลับมาชั่วโมงสุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะครับนะครับเดี๋ยวทุกคนนะครับจัดการเรื่องของการส่งนะครับตัว assignment เก้าให้เรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้อาจารย์จะให้ดูนะครับส่วนที่ติดอยู่นิดนึงก่อนที่เรานะครับอ่า ก่อนที่เราจะกลับมาเจอกันเมื่อกี้นะครับ อ่าในส่วนของตัว method เมื่อกี้นะครับอ่า ที่อาจารย์มีแค่หนึ่งพารามิเตอร์แล้วก็มีตัว return type ด้วย ปรากฏว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของตัวนะครับ overloading method นะครับที่มันซ้ำกันอยู่นะเพราะพารามิเตอร์ของเรามันซ้ำกันนะครับ งั้นจากตัวอย่างที่อาจารย์ให้ไปนะครับในเลคเชอร์หรือในนะครับสไลด์นะครับ แนวทางในสไลด์ก็โอเคใช้ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็มีพารามิเตอร์สองตัวเลยนะครับ ตัวหนึ่งก็เป็น input นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น output นะครับงั้นสังเกตว่าสี่ method เนี้ยไม่ซ้ำแล้วนะครับ ตัวแรกเป็น int นะครับ input เป็น int output เป็น int เห็นไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือการทำให้ตัว parameter เนี่ยนะเป็น pass by reference นะครับก็เหมือนจากตัวอย่างเลยนะครับก็เป็น pass by reference เลย เราจะใช้ keyword ref หรือใช้ keyword out ก็ได้นะครับอ่าก็แล้วแต่เรานะครับสะดวกเลยแล้วกันนะมันก็ใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ งั้นตัวที่สองนะครับ input เป็น int นะครับ output เป็น float เห็นไหมครับอ่าได้เป็นแบบที่สองแล้ว อ่าแล้วก็แบบที่สาม input เป็น float output เป็น int นะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับ input เป็น float นะครับ output เป็นนะครับ float นะครับ น่าจะจอยกันมาครบแล้วนะครับ นี่คือสี่ method นะครับ ที่เป็นตัว average นะครับ ที่เราจะสามารถสร้างขึ้นมาใช้งานในตัวอย่าง assignment เก้า ได้นะครับไม่ใช่ตัวอย่างใน assignment ใน assignment เก้า ได้นะครับ มีคำถามไหมครับสำหรับตัว method ทั้งสี่นี้ มีไหม เมื่อกี้เพิ่งเข้ามาสองคนนะครับ ไม่รู้มาทันช่วงไหนนะครับ
อ่าช่วงที่อาจารย์อธิบายพอดีครับ
อาจารย์อธิบายตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอครับ
อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นสี่ method นะครับที่ปรับจากก่อนที่เรานะครับอ่าให้ไปเขียนโปรแกรมกัน แล้วก็กลับมาเจอกันนะครับ ตอนบ่ายสองนะครับ ทั้งหมดสี่ method ด้วยกัน ของพวกเราจะประมาณนี้ด้วยไหม
เอ่อของผม
ใช่ครับของผมประมาณนี้ครับแบ่งเป็นสี่ method เลย
อ่าแล้วแต่ละ method มีสองพารามิเตอร์คล้ายๆกับของอาจารย์ไหม
คล้ายครับผมแต่ว่ามัน
ของผมเหมือนเลยครับ
คล้ายครับ
อืมเพราะตัวอย่างที่อาจารย์ให้ไปมันก็ใช้วิธีนี้นะครับมันก็ใช้วิธีการ pass by reference นะครับมันก็จะทำให้ตัวพารามิเตอร์เนี่ยนะครับไม่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมว่าถ้าเราเปลี่ยนตัว return type เนี่ยนะครับต่างกันก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่าตัว overloading method เนี่ยมันไม่ได้สนใจเรื่องของตัวนะครับ return type ว่าเหมือนหรือต่างกันนะครับใช้ได้นะครับไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าหรือไม่อย่างเนี้ยนะครับ อย่างตัวเนี้ยเราจะทำเป็น return type array ก็ได้แล้วอาจารย์ยังไม่เคยให้ดูตัวอย่างที่เป็น return type array เลยเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตรงนี้นิดนึงก็ได้นะครับ สมมติอาจารย์ return type ออกมาเป็น array ให้ดูเฉพาะส่วนที่เป็น input นะ in อ่า เดี๋ยวนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ int data แต่นี้มันยังไม่มีค่านะครับ อ่าตัวอย่างที่แปดนะครับ ลบลบลบ data ตัวที่ i เอาห้าตัวนะครับ อ่าลองดูนะมาดู อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราไม่เคยเจอนะครับ ก็คือเป็น return type นะครับ มี return type เหมือนกัน แต่โยนออกเป็น array งั้นสิ่งที่มันโยนออกไปก็คือตำแหน่งหน่วยความจำนะครับนะทีนี้เรามาดูใน main นิดหนึ่งนะครับ ดูใน method main นะครับทีนี้เรียบร้อยนะใน method main ก็สร้าง array ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เปลี่ยนชื่อจะได้ไม่ซ้ำกัน แล้วก็เรียกตัว method นะครับ input นะครับ อ่าโอเคนะครับ สังเกตว่าไม่มีพารามิเตอร์ก็ถือว่าต่างจากมีพารามิเตอร์นะครับงั้น input สองตัวนี้ต่างกันไหม input ตัวที่หนึ่งไม่มีพารามิเตอร์ input ตัวที่สองมีพารามิเตอร์ถือว่าต่างกันไหมครับ
ต่างครับผม
ต่างกันเหมือนกันเนี่ยไม่มีก็ถือว่าต่างนะครับไม่มีพารามิเตอร์เลยก็ถือว่าต่าง ถ้าเรามีนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีพารามิเตอร์อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะ อ่าทีนี้ อาจารย์ break ไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะ run โปรแกรมนะครับ ตัว method main มีการเรียกใช้ method input หนึ่งครั้งนะครับจะสังเกตว่า method input จะมีการส่งค่าตัวหนึ่งออกมานะครับมาให้กับตัว array num นะครับอ่าทีนี้เราจะดูก่อนที่จะเข้า method นิดหนึ่งนะครับว่า array num มีค่าอะไรไหม นะครับ ตอนนี้จะเป็น assignment เก้าอ่าโอเคนะครับอ่า run โปรแกรม ทบหยุดตรงนี้ก่อนนะโอเค อ่าทีนี้ไม่เป็นไรก็ได้เพราะอาจารย์ debug ดูอยู่แล้วอ่าตรงนี้สังเกตตัวแปร array num นะครับ มีค่าเป็นศูนย์หมดนะครับ นะครับค่า default เป็นศูนย์หมดเลยนะครับนะศูนย์ทุกตัวนะครับอ่าเรา run โปรแกรมพอ run โปรแกรมตัวนี้จะเข้าไปใน method นะครับตัว input แล้ว งั้น method input ก็คือป้อนค่าแล้ว นะครับปุ๊บเสร็จกลับมานะพอกลับมาปุ๊บเห็นไหมครับว่าตัวแปร array num เนี่ยมีค่าแล้วห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ หกสิบ เจ็ดสิบเรียบร้อยเห็นไหมครับ งั้นถ้าเราดูเนี่ยสังเกตว่านะครับ return type ที่ส่งออกมาตัวนี้เป็น array ของ int เห็นไหมครับ ต่างจากที่ผ่านมาเลยนะครับที่เป็น data type ธรรมดา ตรงนี้เราใช้หลักการเดียวกันกับ pass by reference ครับแต่ตัวนี้เป็น return type ที่เป็น reference แค่นั้นเองนะครับงั้นสิ่งที่ส่งออกมาจาก data ตัวนี้ก็คือเป็นตำแหน่งหน่วยความจำนั่นเอง นะครับส่งมาให้ตัว array num นะครับตำแหน่งหน่วยความจำแรกของ data นะครับส่งมาให้ตัว array num นะครับก็ส่งผลให้การรับค่าทั้งหมดที่อยู่ในตัว method input ตัวนี้นะครับ สามารถส่งออกไปให้ครับตัว array num ที่อยู่ method main ได้ นะครับ มีใครมีคำถามไหมหรือสงสัยตรงไหนไหม
อาจารย์ครับขอดูตัวแปร num หน่อยได้ไหมครับ
ได้ตัวแปร num num ก็เป็น array ตัวหนึ่งนะครับ
โอเคครับผม
อืม มันก็จะได้ค่าเดียวกับตัวแปร data ที่อยู่ใน method input เลยนะครับ เราเหมือนแค่สลับกัน จากที่เราโยน array reference มาให้ method ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนกันจากคือ r method ก็ return array reference ออกมานะครับ อ่าก็คือทำกันคนละด้านแค่นั้นเอง แต่หลักการเดียวกันเลย ใช้หลักการเดียวกันเหมือนกันเลยนะก็คือส่งตำแหน่ง address ของตัวแปรมาให้นะครับ อ่ามีคำถามอื่นไหม
ผมไม่มีแล้วครับ
มีไหมครับ คนอื่นล่ะมีไหม มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเรา new project ใหม่เลยนะครับ ใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า source ละกัน source method แล้วกัน เอา method ดีไหมเอา source สั้นๆแล้วกันนะครับ ง่ายๆ source นะครับ ระหว่างซอสพริกกับซอสมะเขือเทศอะไรอร่อยกว่ากันครับ
มะเขือเทศครับอาจารย์
ผสมกันครับ
ผสมกันอีกอ่านะครับ
<laughs>
แล้วแต่คนชอบนะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนใส่ซอสพริกแล้วอร่อยกว่า บางคนใส่ซอสมะเขือเทศแล้วอร่อยกว่า บางคนเอาผสมกันเลยแล้วกันนะครับ บางคนไม่เอาซอสเลยนะครับ เห็นไหมแต่ละคนเนี่ยจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ เอาเฮ้ย เปิดกล้องฟอนเปิดกล้องแล้วเว้ยนะแต่อาบน้ำมาแล้วนะคนอื่นอ่ะไม่เปิดกล้องเลยเหรออาบน้ำยัง ไหนโชว์หน้าตาหล่อๆให้อาจารย์ดูหน่อยดินะครับ อาจารย์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับโทรมกว่าเดิมนิดนึงนะครับเมื่อตอนเช้านะครับ อ่าคนอื่นอ่ะนะครับ เปิดเปิดไม่เปิดเนี่ย ว่าไงจอยว่าไงวิวนะครับโชคไม่มีกล้องใช่ไหม
เดี๋ยว สักครู่ครับอาจารย์
เอา
ไม่มีครับ
อัดด้วย
ไว้ก่อนค่ะอาจารย์
อะไรเนี่ยฮะวันหลังก็แต่งตัวสวยแต่เช้าเลยสิจะได้พร้อมเปิดตลอดเวลานะครับ เออ อ่า new project เรียบร้อยยังครับ อ่าทีนี้มาดูโจทย์ก่อนนะครับ มาดูโจทย์มาดูสิ่งที่ต้องการกับโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าอาจารย์ต้องการสร้างโปรแกรมตัวหนึ่งที่เป็นโปรแกรมในการจัดเรียงข้อมูลนะครับ ก็เป็นโปรแกรมจัดเรียงข้อมูลแหละ เคยเจอมาเยอะแล้วนะครับเพียงแต่เรามานะครับ apply กับนะครับการใช้ตัว overloading method แค่นั้นเองนะครับ จะสังเกตว่าโปรแกรมเก่าๆเนี้ยเอากลับมาใช้ได้เสมอนะครับ กับเรื่องใหม่ๆนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นสะแบบนี้ครับ ก็คือ problem เดิม นะแต่เราใช้ new solution นะครับมันก็จะมี นะครับ นะครับก็จะมีนะ problem นะครับ old problem นะครับปัญหาเก่า นะครับแต่เวลาเราแก้ไขเราใช้ new solution นะครับ ใช้ solution ใหม่ไปแก้ไขปัญหา กับ ปัญหาใหม่ นะครับ ปัญหาใหม่ เราก็สามารถใช้ old นะครับ solution อาจารย์เขียนได้เลย old slash new ก็ได้นะครับ solution นะครับ นะครับเข้าไปแก้ไขปัญหาก็ได้ เอา solution เก่าๆที่เคยมีแล้วไปแก้ไขปัญหาใหม่ๆก็ได้บางทีก็อาจจะใช้ได้ นะครับหรือใช้ solution ใหม่เลย แต่สังเกตว่าอาจารย์จะไม่พูดถึงเรื่องของ old problem old solution เพราะนี้ถือว่า เป็นโจทย์เก่าแล้วก็วิธีการเก่านะที่เคยมีมาแล้วนะครับ มันจะไม่มีอะไรที่แปลกใหม่หรือนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ งั้น หลายๆปัญหาในชีวิตเราก็แบบนี้แหละนะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าตกลงแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาเดิมหรือเปล่า ถ้าเราเอาปัญหาเดิม แล้วใช้วิธีเดิม ผลลัพธ์ต่างจากเดิมไหม ต่างไหม ต่างไหมครับ
ไม่ต่างค่ะ
ปัญหาเดิมใช้วิธีเดิมผลลัพธ์จะต่างจากเดิมไหม อาจารย์ assume ว่านะครับไม่ต่างแล้วกันนะเพราะเนื่องจากปัญหาก็เหมือนเดิมวิธีการที่เราเอามาแก้ปัญหาก็เหมือนเดิมงั้นผลลัพธ์ที่ได้มันก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับงั้นเราสามารถ assume ตรงนี้ได้ว่ามันน่าจะเหมือนเดิม นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นักศึกษาเจอปัญหาเดิมแต่นักศึกษาใช้วิธีการใหม่ไปแก้ปัญหา ผลลัพธ์มันก็อาจจะดีหรือไม่ดีจากเดิมก็ได้ นะครับมันก็เป็นได้ทั้งสองด้าน จะเหมือนเดิมไหม หรือเท่ากับของเดิมไหมอันนี้ไม่รู้นะงั้นทุกอย่างมันจะเป็นไปได้หมดนะครับถ้าเราเอา solution ใหม่เข้าไปแก้ไขปัญหา แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะวิเคราะห์มาแล้วแหละว่า solution ใหม่เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์กว่า นะครับเราเลยเอา solution ใหม่ไปแก้ปัญหา แต่นั้นมันเป็นการเรื่องของการวิเคราะห์เบื้องต้นหรือวิเคราะห์มาพอสมควรนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือปัญหาใหม่เลยไม่เคยเจอมาเลยปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาใหม่ๆที่เราเพิ่งเจอเลย เราก็อาจจะไปดู solution เก่าๆก็ได้ว่ามันจะเอามาใช้กับปัญหาใหม่ได้ไหม บางที solution เก่าๆมันก็อาจจะเหมาะกับปัญหาใหม่ก็ได้ อาจจะเอามาใช้แก้ไขปัญหาได้ดีก็ได้อันนี้เราต้องวิเคราะห์เอง หรือเราจะเลือก new solution เลยนะครับกับ new problem เลยนะครับ เห็นไหมครับว่า เวลาเราเจอปัญหาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำก่อนคือเรื่องของการวิเคราะห์ กลับไปดูที่ผ่านมา ไปดูที่ผ่านมาว่าเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม มีวิธีการมาแก้ไขปัญหาแบบนี้แล้วหรือยังอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเลือกใช้ own solution เนี่ยนะครับเราก็อาจจะไม่ต้องเปลืองแรงมากเพราะมันก็มีวิธีการที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับ อ่าโอเคนะ อ่าโอเคนะครับมาดูโจทย์นะครับโจทย์ที่ต้องการนะครับ โจทย์ที่ต้องการคือหนึ่งอาจารย์ต้องการนะครับเรียงนะครับ นะครับ ข้อมูล นะครับ จำนวนเต็มนะครับ นะครับ อ่าเรียงข้อมูลจำนวนเต็มนะครับ อ่าทีนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะได้คือมันจะมี method อยู่ทั้งหมดสาม method นะครับ method แรกก็คือ นะครับ ไม่มีพารามิเตอร์ นะซอสนะครับที่เป็นไม่มีพารามิเตอร์ นี่เรามาต้องเราต้องมาตีความนะครับว่าถ้าซอสที่เป็นแบบไม่มีพารามิเตอร์เนี่ยมันหมายความว่าไง อาจารย์ก็จะมีความหมายว่านะครับ ให้เรียงข้อมูลทั้งหมด จากน้อย ไปหามาก ให้เรียงข้อมูลทั้งหมดนะครับ ให้เขียนเป็นโปรแกรมแล้วกัน โปรแกรม จัดเรียงข้อมูลจำนวนเต็มนะครับ เอาสักห้าค่าพอแล้วกันเรื่องจำนวนไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องสนใจนะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับจะกี่ตัวก็ได้ ส่วนซอสตัวที่สองที่อาจารย์อยากได้ นะครับ ก็คือ นะครับ กำหนด รูปแบบการเรียงได้ จากจากน้อย ไปหามาก หรือ จากมาก ไปหาน้อยก็ได้ งั้นถ้าอาจารย์เรียกซอสแบบที่สองเนี่ยนะครับ อาจารย์ต้องบอกด้วยว่าอยากจะเรียงจากน้อยไปหามากหรือเรียงจากมากไปหาน้อย ต้องบอก นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะทำการซอสออกมาให้เราแล้วจากนั้นก็นะครับ ได้รูปแบบข้อมูลที่เรียงตามที่เราต้องการ รูปแบบที่สาม นะครับ ซอสนะครับ อันนี้อาจารย์อยากจะกำหนด นะครับจำนวนข้อมูลในการเรียง ข้อมูลในการเรียง นะครับ แต่นี้หมายความว่าไง จะคล้ายๆกับตัวอย่างหนึ่งที่อาจารย์ fix เป็นค่าคงที่ไปก็คือนะครับ ถ้าอาจารย์กำหนดไว้ ห้าตัว ก็คือจะเรียงนะครับ แค่ จะเรียงข้อมูล นะครับ ข้อมูล ต้นฉบับแล้วกัน นะครับ นะครับ จาก ตัวที่หนึ่ง จนถึง ตัว ที่ห้าอ่า โอเคนะครับ งั้นซอสจะมีทั้งหมดสามแบบด้วยกัน นะครับ มีใครมีคำถามกับนะครับสิ่งที่ต้องการจากตัวโปรแกรมไหม มีไหมครับ
ไม่มีครับ
ผมไม่มีครับ
อ่า
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะ ที่เหลือล่ะ วิวกับจอยล่ะ มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีนะ ปิดกล้องแล้วนะครับ ทุกคนไม่ยอมโชว์หน้านะครับ อาจารย์น้อยใจอาจารย์เลยปิดกล้องดีกว่านะครับ เรียบร้อยนะครับอ่าอย่างแรก แน่นอนครับ เมนหลักของมันคือเรื่องของตัว method sort นะครับที่เราจะทำมาเป็นตัว overloading method นะครับ ถ้าแบบแรกไม่มีพารามิเตอร์เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก นะครับ อ่าเราก็สร้างซอสตัวแรกก่อนแล้วกันขึ้นโครงก่อนนะครับขึ้นโครงก่อนทุกครั้งที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยเรา วิเคราะห์โจทย์อะไรเรียบร้อยเสร็จเรารู้ว่าโจทย์นะครับหรือตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับมีโครงสร้างของโปรแกรมอะไรบ้างนะครับเราก็มาขึ้นโครงของโปรแกรมก่อน นะครับ ซอสนะครับ อ่าถ้าแบบแรกเลยนะครับ อ่านะครับ อาจารย์ใช้คำว่าไม่มีพารามิเตอร์นี้ไม่ได้นะเพราะว่าอย่าลืมว่ามันต้องการ input นะครับ อ่า แบบแรกจะเป็นในเรื่องของซอสที่เป็น default แล้วกันเรียก default sort แล้วกัน นะครับ default แล้วกันนะครับ default หมายความว่านะครับมันจะทำการเรียงข้อมูลทั้งหมดนะบทตกก็ไม่มีใครบอกอาจารย์เลยนะครับ แล้วก็เรียงจากน้อยไปหามากนะครับการเรียงข้อมูลทั้งหมดจากน้อยไปหามากโอเคใช้คำว่า default sort แล้วกันอ่านะครับตัว default sort นะครับ ตัวเนี้ยตัว default เลย นะครับ อ่าโอเคนะครับ จะเสียพอ default sort เนี่ยนะครับอ่ามันจะเรียงจากน้อยไปหามากอยู่แล้วแต่ตัวที่สองเนี่ยมันกำหนดได้นะว่าจะเอาจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อย อ่า งั้นตรงนี้จะต้องยังไงก็ต้องมี data ส่งมานะครับอ่าต้องมี data ในการ sort ส่งมา อ่าโอเคนะครับ ทีนี้ซอสตัวที่สองนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับอ่า copy ตัวแรกมา มันต้องมีพารามิเตอร์เพิ่มแน่นอนนะครับ เพื่อที่จะให้แตกต่างจากซอสตัวแรกนะครับ งั้นซอสตัวที่สองเป็นไงครับ มีอะไรดี พารามิเตอร์อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรดี เป็นอะไรดีครับ เป็นอะไรดี คิดว่าน่าจะเป็นอะไรดี อันเนี้ย อะไรดีครับ เงียบกริบนะครับ เงียบกริบเลยนะครับนะ เราอาจจะใช้ boolean ก็ได้ boolean ก็ได้นะเพื่อที่เราจะต้องการรู้ว่าเขาต้องการจะเรียงจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อย นะครับเป็น boolean ก็ได้ นะครับเป็น boolean ก็ได้นะเป็น boolean เป็นนะตัวแปรชื่อว่า เอ เอส ซี ย่อมาจาก ascending นะ ascending หมายว่าเรียงจากมากไปหาน้อย นะครับ โดยที่เราจะต้องมากำหนดความหมายว่าถ้าเป็น true เป็น false อ่าถ้าเป็น true ก็หมายความว่าเรียงจาก น้อยไปหามากถ้าเป็น false อาจจะมีความหมายว่าเรียงจากมากมาหาน้อยก็ได้นะครับ ตรงนี้เราค่อยมากำหนดความหมายอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก็เรียงจากมากจากน้อยไปหามากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่มีการกำหนดนะครับการเรียงแต่เรากำหนดเรื่องของจำนวนข้อมูล งั้นเราก็ใช้เป็น int n ก็ได้เป็นเรื่องของจำนวนข้อมูลก็น่าจะพอนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าตรงกับสามซอสที่เราต้องการไหมนะครับ นะครับ นะครับซอสตัวที่หนึ่ง default นะครับจะเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากงั้นตรงนี้เราสามารถ fix เรื่องของนะครับรูปแบบการเรียงได้ ซอสตัวที่สองนะครับกำหนดได้นะครับกำหนดได้ว่าจะเอาจากมากไปหาน้อยหรือจากน้อยไปหามากนะครับตรงนี้เราใช้ตัวแปร boolean ที่ชื่อว่า เอ เอส ซี เป็นตัวกำหนด นะครับ ซอสตัวที่สามนะครับกำหนดจำนวนข้อมูลในการซอสได้นะแต่ default ก็ยังเป็นเรื่องของการเรียงจากน้อยไปหามากเหมือนกับตัวแรกนะครับอ่าแล้วขึ้นอยู่กับจำนวนว่าจะกำหนดมากี่ตัวหรือกี่ค่า นะครับอ่าก็น่าจะได้ละนะมันก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ อ่าทีนี้ input นะครับเนื่องจากว่า input เนี่ยนะครับอาจารย์ต้องการประหยัดเวลาไม่ต้องการป้อนงั้นเราก็กำหนด input นะครับ ตายตัวไว้ก่อนแล้วกันนะเป็นแบบ fix ไว้ก่อนนะ อาจารย์ใช้ตัวแปรก็ว่า input เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นค่าคงที่ห้าตัวแล้วกันนะครับ อ่าง่ายๆแล้วกันนะครับค่าคงที่ห้าตัว อ่าทีนี้ถ้าเราเรียกซอสตัวแรก นะครับถ้าเราเรียกซอสตัวแรกนะครับ อ่าถ้าเกิดนักศึกษาไม่อยากไปยุ่งกับ input นักศึกษาสร้างตัวแปร output ขึ้นมาสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับเออไม่อยากจะไปยุ่งนะครับขอสร้างตัวแปร output สักหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ งั้น output นะครับ ตึ๊ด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  ได้ไหมอ๋อไม่ได้เพราะว่าเรามีการ pass by ที่เป็นแบบนะครับ reference ลงไปนะครับนะครับงั้น output ไม่จำเป็นนะครับไงคงต้องใช้ตัวแปร input เหมือนเดิมนะครับงั้นตัวแรกเราเรียก sort แล้วเราผ่านค่านะครับ input ลงไป ผ่านค่า input ลงไปนะครับ ก็ได้ ตัวที่สอง เราเรียก sort นะครับ เราผ่านค่า input ไปแต่เราต้องเราต้องการอีกตัวหนึ่งนะครับ เราต้องการอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะนะครับบอกว่าเป็น นะครับ เป็นการเรียงจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยสมมติว่าอาจารย์ใช้คำว่า false false เห็นไหม false ถือเป็นค่าคงที่ของ boolean ตัวหนึ่งนะครับตามจริงค่าคงที่ของ boolean นะครับก็มี false กับ true แหละ สังเกตว่าเราสามารถพิมพ์ได้เลยนะอยากได้ false ก็พิมพ์คำว่า false เลยอยากได้ true ก็พิมพ์คำว่า true เลยนะครับอ่าเพื่ออาจารย์ test ตัวที่สองนะครับให้ครบนะครับงั้นนอกจาก false แล้วก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น true นะครับ test ให้ครบเลยนะครับสองตัวเลย อ่า แล้วตัวสุดท้ายจำนวน นะครับ input แล้วก็อ่ะต้องการเรียงสักสามตัวพอนะครับ อ่าโอเคนะครับแล้วก็จบนะครับ console อ่ะทีนี้อาจารย์ต้องการแสดงผล นะครับ งั้นอาจารย์สร้าง method ตัวหนึ่งสำหรับการแสดงผลมานิดนึงแล้วกันนะครับอาจารย์จะได้เรียกใช้นะครับได้นะครับไม่เปลืองนะครับไม่เปลืองโค้ดนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยก็ทำหน้าที่ในการแสดงผลอย่างเดียวเลยนะครับ อ่านะครับงั้นทุกครั้งที่อาจารย์อยากแสดงผลนะครับอาจารย์ก็เรียก นะครับ method display มา แล้วก็นะผ่านค่านะครับตัวนะครับ data เข้าไปให้นะครับตอนนี้ก็คือเป็นตัว input อ่างั้นอ่า display หรือ display นะครับ display นะครับงั้นทุกตัวก็จะเรียก display ขึ้นมาใช้งานนะครับ อ่าเดี๋ยวให้พิมพ์ตามนี้ก่อนนะครับ ทันไหม ตอนนี้ยังมีแค่โครงนะครับแค่โครงก่อน อ่าโอเคประมาณนี้อ่าเดี๋ยวจะรอเราแป๊บหนึ่งนะครับให้พิมพ์ตามนี้ก่อนนะครับ ใครเสร็จแล้วก็ ซี เอฟ มาด้วยนะครับ โอเคพอดีตัวนะ meeting มันใกล้ตัดแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเอางี้ละกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์นะครับจบตรงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวประมาณสัก นะครับกี่นาทีดีสักห้านาทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาจอยใหม่จะได้นะครับต่อเนื่องไปเลยโอเคนะครับ
อ่าครับผม
เดี๋ยวอาจารย์แคปหน้าจอนี้ให้ในไลน์นะครับ